ปิดไว้หลายก็บางคนก็ดึกๆเขาก็หาของกินเนาะ
เออ เขาเจ้า เลิกสองทุ่มส่วนสิมาฮอดก็สามทุ่มหมดเด้
เออ ทั้งเว้นเขาก็ไปทำงานกันหมด
สวัสดีครับผม กลับมาพอกันอีกคือเก่านะครับเนาะ นี่สิพามากินตำบักแตงกับ ต้มแห้งพี่น้อง เจียวเพียขมๆข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องนี่ แล้วก็ผักพี่น้องนี่ ผักโอ้มันเอาใส่จานบ่ได้พี่น้อง แล้วบ่ต้องรอหลายพี่น้องหิวข้าว ก่อนสิเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องด้วยนี่ คือเก่าในแก่ข้าวครับพี่น้องขอโทษขออภัย สำหรับพี่น้องเพิ่นบ่กินแล้วแก่ข้าวแล้วครับเด้อ เราบ่ต้องเอาหลายพี่น้องล่ำล่ำเลยล่ำเลย ตรวจจาดเล่นเจอ นี่ ต้มแตง กระลำพี่น้อง มือที่น้อยแล้วพี่น้องเลยเขาก็เลยงาน ต้มอย่างข้างในมั้ง กินของผมเลยพี่น้อง ไก่ก็ไม่ดีปาดพี่น้อง โอ้เสียบหูเลยพี่น้อง ขอโทษกับแม่ได้เลย เติมจักหน่อยกันพี่น้อง ขอโทษขอไปด้วยครับเด้อโอ้มันไทยเนี่ยมันไทย ยาวๆไปเลยพี่น้องได้แค่สามสี่นาทีนะ พอดีไทยพี่น้อง กินจนเบิดก็ได้เด้พี่น้องโทรศัพท์บ่ดีครับผม ขอโทษขอไปสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเด้อครับผม คลิปหน้าจะว่ากันไหม มันก็ได้ที่แล้วนะเดี๋ยวสี ดวงไปไล่นะพี่น้องเนาะ ขอโทษขอไปเลยครับเด้อ ลาไปก่อนครับผม